รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
มกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการ The Eyes และวันนี้เรายังคงอยู่กับคุณชิน ชินวุฒและน้องฮอนด้า
ครับ
เริ่มไปได้แค่ข้อเดียวเองครับเป็นไงยากง่ายยังไงบ้างฮะ
โอเคฮะยังไม่น่าตื่นยังไม่ได้
ยัง
สบายสบาย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์ค่อนข้างที่จะเอกลักษณ์ใช่
เห็นได้โจทย์เป็นคุณแอนดรูว์เก็กสันไปนะสบาย
ใช่ครับผม
ไม่
เลย
ใช่
แน่ใจว่ารายการยังอ่อนให้อยู่หรือเปล่า
น่าจะมาอย่างนี้แหละ
ปกติข้อแรกเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าสูงสูงแล้วมา
ใช่ ใช่ไม่น่าจะง่ายละ
ข้อแรกเราจะเหมือนแบบอ่อยไว้ให้ซ้อมก่อน
ใช่ซ้อมให้ดูแท็กติก
วอร์มก่อนครับฮะ
พี่ครับ คุยกันไปคุยกันมา น้ำลายเปียกหัวไปหมดเลยครับ
ขอย้ายกลับ ไปคุณไปรอที่คุณได้เลยดีกว่าวันนี้ยังเหลืออีก9ดวงตานะฮะตัวช่วยอยู่ครบนะครับทั้ง3ตัวพร้อมแล้วประจำที่ได้เลย
สบายครับ
เอ๊ะ
ครับ กลับไปดูอีกรอบหนึ่งมีเวลาให้ดู120วินาทีและนี่คือดวงตาคู่ที่2ครับ
เออ
ใช่แหละน่าจะใช่น่าจะใช่ ไม่น่าจะมีอะไรยาก
ถ้าข้อนี้ตอบผิดนะ
ยังไงครับกลับบ้านสิครับ
กลับบ้าน
ให้พี่ชินอมขี้หมามาบ้วนใส่
ผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอนด้าเราทีมเดียวกัน เดาพูดเลยครับ
เอาจริงเหรอ
ผมเชื่อใจคนนี้เขากระซิบผมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
นี่
ตอบเลย
ชัวร์แน่ๆ โอ้
ดูจากวิธีการกรีดอายไลเนอร์แล้ว
อ่ะโอเค
ตาฝั่งขวาเนี่ยนะ
บอกเลยว่าพี่คนนี้เฮ้ยไกลหวานเหนื่อย
นี่กะนั่งรอเลย
จากอาการกรีดไลเนอร์เนี่ยนะ
ใช่เป็นวิธีการกรีดของพี่เขาเลยพี่คนนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นนางงามเก่าหรือเปล่า
ไม่แน่ใจไม่
น่าจะใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
แน่ใจ
น่าจะใช่ไม่รู้แต่เขาสวยมาก
อ่ะแต่เขาเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการตัดผมสั้น
ใช่
ใช่
แสดงว่าคนเดียวกันแล้วแหละ
คนเดียวกันนะอ๋อนี่ยังไม่ได้คุยกันเลยสรุป
กระซิบมา
ตอบเลยไหม
ตอบเลยครับ
ตอบเลยนะฮะว่าดวงตาคู่นี้คือ
พี่เจี๊ยบโสภิตครับ
โสภิตนภานะครับ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้เกือบจับเดียบแล้วนะ
โอ้โห ไปคุณเจี๊ยบนั่นก็ผมสั้นเหมือนกัน
ใช่
คุณจะตอบว่าเป็นคุณเจี๊ยบโสภิตนภา
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่เหรอตานี้
ชัวร์ครับ
ใช่จ้า
มาดูเลยใช่คุณเจี๊ยบโสภิตนภาหรือไม่ใช่ครับ อ้าว นี่ไงนี่ไง ยอดเยี่ยมมาก แต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะว่าคิ้วของคุณเจี๊ยบอะเขาแบบ
ปึ๊บแล้วลงมา
วับลงอย่างนี้เลยนะวับลงมาเลยนะปลายคิ้วเขาโอ้โหมีตวัดลงด้วย
เป๊ะ แล้วกับอายไลเนอร์ขึ้นไปพอดี
ตึ๊บนี่
เนาะ โอ้โห เป็นตาที่สวยมากเขาเป็นคนที่สวยมากเลยเนาะเอาละครับผ่านไปเรียบร้อยแล้ว2ดวงตา
เอกลักษณ์ครับ สวยมากครับ ครับ
เราจะขยับไปที่ข้อ 4,000 ละ และนี่คือดวงตาคู่ที่3ครับ
อาตีอ่ะ
เอ๊ะผมว่าคุ้นมากนะตาคู่นี้
ตอนแรก
พี่เขานอนบ้างไหมฮะผมต้องถามตรงนี้ก่อน
พี่ชินได้ปะเนี่ย
อันนี้ชัวร์เราสายศิลปินอยู่แล้ว
นี่
พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่ยากแล้วเพราะคนนี้ เป็นนักร้อง
นักร้องด้วย
อ้าวเมื่อกี้ผม
เป็นนักร้องที่แต่งเพลงเก่งมากแล้ว
นี่
พี่เดี๋ยวผมมองเป็นผู้ประกาศข่าว
เอาคุณแล้วแต่คุณน่ะ
เอาจริงเหรอ จริงเหรอฮอนด้า
คุณมองเป็นผู้ประกาศข่าวเหรอ
ผมว่าเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 3
นึกถึงใครอยู่
ไม่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่แล้วพอดูอีกทีห่นึ่งไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช เขาเป็นนักร้อง
เอาไม่เดี๋ยวก่อนผมแกล้งถามเล่นๆนะตอนแรกนึกถึงใคร
คุณปลื้มที่อ่านข่าวช่อง3
อ๋อปลื้มที่เคยอ่านข่าวช่อง3
ใช่ครับ แต่ว่ามองไปมองมาปุ๊บไม่ใช่แล้วเพราะวิถี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ในการยิ้มบริเวณหัวตา
คนนี้ซิงเกิลที่ปล่อยออกมาแต่ละเพลงดังทุกเพลง
ดังทุกเพลง
ดังทุกเพลงแล้วเป็นคนที่เล่นคอนเสิร์ตดีมากๆเล่นกีตาร์เก่งมากแต่งเพลงเก่งมาก
เหรอฮะ นี่ถ้าเป็นสาวๆมาแล้วเขาต้องบอกว่าโอ้โหดอลลี่ไอนี่แบบ
น่ารักน่ารักใช่ไหมน่ารักน่ารัก
<laughs> ดอลลี่ออยน่ารัก นะครับ
แน่นอนเลย
แต่เป็นคนที่ตาอบอุ่นนะหมายถึงว่าสายตาเขาดูแบบอบอุ่นแล้วเพลงเขาก็สไตล์อบอุ่นอบอุ่น
เนาะ ยิ้มอบอุ่น ดี
ใช่มากับกีตาร์คู่ใจ
ตลอด ร้องเพลงดีมากแต่งเพลงดีมาก
นี่มั่นใจมากนะคู่นี้
มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจถ้าคนนี้นะ
จริงเหรอ
โชว์มั่นไปอีกเร็ว
แค่นี้ก็ถ้าล้มก็ลุกไม่ขึ้นแล้วแหละจริงๆบ้างครับเวลาเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างนี้ครับหรือว่าแบบตามรายการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเจอ
คิดว่าเจอกันบ่อยไหมฮะ บ้าง ผมว่าตอบเลยดีกว่า
ได้ครับ
คุณคิดว่าตานี้ตาที่3นี้คือ
พี่สแตมอภิวัตครับ
แตมอภิวัตครับ
โอ้โหเขามั่นใจกันทั้งคู่เลยพี่ป๋องว่าใช่ไหมครับ
ผมว่าก็ใกล้เคียงครับแต่เรายังไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า
มีบิ้วขู่ด้วยว่ะ
นี่ไง กองเชียร์นี้ว่าใช่คุณสแตมหรือไม่ใช่ครับ
ใช่
และเขาคนนี้คือ โอ้โหโอ้โห
เอาไว้มาดี
แล้วรอบที่5แล้วเนี่ย
น้อง
มาดี
ดีใจ
สแตมนั่นเองเป๊ะเลยนะฮะ
มาดี ได้ค่ารถกลับบ้านแล้วครับ
ได้แล้วใช่ไหม
หลังจากนี้กำไรหลังจาก
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ
สี่ละ
อ่ะเดี๋ยวหนูกลับเลยพี่ชินอยู่นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพราะถ้าจะกลับตอนนี้จริงๆคุณต้องเอา 4,000 เนี่ยมาเล่นตาเดียวได้ตาไร้เสียกับผมก่อน
ใช่
ว่าคุณจะเหลือกลับไปเท่าไหร่
อาจจะไม่เหลือเลยก็ได้
อาจจะศูนย์มือเปล่ากลับบ้านเลยก็ได้
เหลือเถอะฮะเหลือเถอะ
ถ้าจะเอาชัวร์ๆแบบไม่ต้องเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียคุณต้องเล่นให้ได้9ข้อทั้งหมด
ถูกต้องครับ
อ๋อเพราะยังไงวันนี้แจ็คพอตแตกแน่นอน
โอ้โห
โอ้โห มา
ถ้าไม่แตก
ยังไง
พี่กระป๋องลาออกจากรายการนี้ไปเลย
ผมว่ายังไงให้แตกดีกว่าครับ ให้แตกครับ
บอกถ้างั้นให้มันแตกไปเถอะ
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมลาออกครับ
ไปเราไปต่อเลยนะครับกับดวงตาคู่ที่4เงินสะสมจะขยับขึ้นเป็น 5,000 บาททันทีและนี่คือดวงตาคู่ที่4ครับ
สนับสนุนโดย Exit รถยนต์นิสสันโนต My by Cat
ไปเราไปต่อเลยนะครับกับดวงตาคู่ที่4เงินสะสมจะขยับขึ้นเป็น 5,000 บาททันทีและนี่คือดวงตาคู่ที่4ครับ
แล้ว มาแล้ว
เมื่อกี้คุณเจี๊ยบโสภินภายังได้เลย
เราคิดว่าคือปนัดดา
คราวนี้ก็ไม่น่าจะยาก
เนี่ย อ่ะ พี่มาปะอ่ะพูดชื่อมา
เราว่าพี่นัท
พี่มา เมื่อกี้ผมมองแว็บหนึ่งบุ๋มปนัดดาใช่ไหมพี่
มีคุณบุ๋ม
ของพี่อ่ะ
ไม่ใช่พี่ปนัดดาเรืองวุฒินักร้อง
ปนัดดา
ผมนึกว่าบุ๋มปนัดดากับอีกชื่อหนึ่งผมนึกได้คือ
วงผู้ดี
ไม่ใช่พี่บุ๋ม
ใหม่เจริญปุระ
มีคุณใหม่เจริญปุระด้วย เอาละ
เฮ้ยเหมือนด้วยอ่ะเดี๋ยว
เอาดิ
แต่ถ้าเป็นรูปล่าสุดกว่านี้นะจะชัดเลยว่าพี่ใหม่แต่นี่อาจจะเป็นรูปตอนสาวหรือเปล่าก็เลยไม่แน่ใจอ่ะ
เอาไงดีอ่ะฮอนด้าเอาไงดี
ขอดูชื่อที่มีตอนนี้หน่อยครับ
เราคิดว่า
ก็ผมเห็นพูดมา2ชื่อแล้วนี่ใช่ไหมคุณใหม่
พี่นัท เรานะส่วนตัวเราคิดว่าพี่นั
อ๋อมีนัดด้วย
ท
เหลือ30 วินาทีครับ
ผมมีใหม่เจริญปุระ กับบุ๋มปนัดดา มีตัวช่วย
ใช้เหอะ
อ่ะ มีตัวช่วยอะไรบ้างครับ
3ตัวช่วยเปิดปากมาดูวิดีโอคอลให้ใครก็ได้นะฮะมาช่วยคุณและนี่ครับจะพูดมา2ชื่อมีชื่อหนึ่งใช่และชื่อหนึ่งไม่ใช่ ให้คุณเลือก
ที่น่าสนใจผมว่ามีเปิดปากกับพูดชื่อ
กับถูก
พี่เอาไหน
เอาไหนดีฮะเป่ายิงฉุบ
ถือถ้าเรามั่นหน่อยก็โชว์เปิดปากไปปุ๊บตอบเองงี้ถ้าเรารู้สึกเอ้ยก็เอาสองชื่อมา
เอางี้วันนี้เราเชื่อ Honda เพราะฉะนั้นเปิดปากเราเชื่อ Honda
เปิดปากนะ
ขอเปิดปากครับ
เอาทีมงานเปิดปากหน่อยครับ
อย่า
<laughs> เอาแล้วสิ
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
What?
เอาแล้วสิ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ตอน ขึ้นเมื่อกี้
I'm dead แปลเป็นไทยให้ตาย
<laughs>
ใครอะเธอ
เอาละ
พี่ปนัดดาไม่ขึ้นหน้ามาเลยใช่ปะ
ไม่ใช่ละ
ผมมาตอนแรกปากขึ้นปุ๊บใหม่ขึ้นมาอยู่แต่พอมันจมูกไม่ชัดอะเป็นพี่นักแสดงอีกคนนึง
ตอนนี้นะผมว่าเปิดปากมายากกว่าไม่เปิดปากอีก
จริง
พอเปิดปากมาแล้วงงเลยทีนี้
เปิดปากแล้วยากกว่า
เป็นนัก
คิดว่า
ไม่เปิดอีก
แสดง
เป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
รุ่นเก่านักแสดง
เอาไงเธอคิดว่าเป็นใคร
หมดเวลาแล้วครับเอาละ
เฮ้ย
คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะตอบหรือคุณจะใช้ตัวช่วยเพิ่ม
ยากมากตอนแรกนึกว่ารายการจะไม่อำขนาดนี้
ไม่เราไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อันนี้คืออำเลยอำโหดเลย
อย่าใช้คำว่าอำใช้คำว่าฆ่ากันเลยดีกว่า
ไม่ได้ฆ่าเลย
หรือว่าเราใช้ซ้ำไปเลยว่าแบบขอสักสองชื่อ
ใช่เอาไหมฮะ
เอาอีกเหรอนี่เบอร์4เองนะคุณแต่ถ้าเกิดไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่ผ่านเลยนะ
มี ใช่ครับ
เอาไงครับคุณฮอนด้าผมให้คุณตัดสินใจ
ต้องการชื่อจากพี่กระป๋องไหมฮะ
เอาไหมครับ
เดาเลยดีกว่าไหม
ตอบเลยครับ
ตอบเลยนะฮะ ว่าดวงตาคู่ที่4คู่นี้ คือ
เบนซ์พรชิตาครับ
คุณเบนซ์พรชิตา ชินมั่นใจแค่ไหนเอ่ย
เอางี้ผมไม่มั่นใจตั้งแต่เปิดปากอะครับ
ถ้ายิ้มเห็นฟันอาจจะมั่นเลยว่าเป็นพี่เบนซ์อ่ะอันนี้แบบยากอ่ะ
ขออนุญาตเปิดจมูกด้วยได้ไหมฮะ
มาดูสิ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทั้งหน้าเลยดีกว่าเป็นการเฉลย
เพราะเราตอบไปแล้ว
มาดูกันดีกว่าว่าใช่เบนซ์พรชิตาหรือไม่ใช่ครับ
ยาก
เอาคือ เบนซ์พรชิตาเบนซ์พรชิตา เขาคือเบนซ์พรชิตาโอ้โห โอ้โหอันนี้ท่าลีลาสุดๆจริงๆ สุดๆจริงๆ
รูปนี้น่าจะเป็นผลงานยุคที่พี่เขายังเล่นละครแบบ
ยากรูปนี้ยากมาก
ไหม
เฮ้ยก็ยุคหลังๆแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
หรอ
ยุคหลังๆแล้ว
อันนี้น่าจะแบบแต่งงานแล้วอ่ะ
สีผิวเขาก็เนี่ยนะน้ำผึ้งสีน้ำผึ้งสีคล้ำๆหน่อยๆ
ใช่แต่ว่าเวลาเรามองจากจอตรงนี้ครับมันไม่สามารถจะเดาสีผิวได้ขนาดนั้นไงครับ
ได้ มันขยายขึ้นมาใหญ่เลยใช่ไหมแล้วเต็ม
เฮ้ยเกมนี้ยากกว่าที่เราคิดเยอะเลยว่ะ
ใจ
เราเตรียมใจมาด้วยความแบบเฮ้ยอย่างน้อยครึ่งทางโดยไม่ต้องใช้ตัวช่วย
เลยอ่ะ
คือ
อย่างน้อยโดยไม่ต้องใช้ตัวช่วยเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ผมก็ อย่างน้อยใช่ไหม เอาแล้วครับเพิ่งไปหนึ่งเอง
เวียนหัวเลยจ้า
นี่คุณไป สี่ดวงตาแล้วเพิ่งใช้ไปข้อเดียวเองนะ
ครับผม
นี่คุณอะไรขึ้นสู่ดวงตาที่5ก็คือครึ่งทางแล้ว อ่ะพร้อมไหมฮะ
ครับ
กับดวงตาคู่ที่5 ตอนนี้คุณเหลือตัวช่วยอยู่2นะ
ครับ ครับโอ้
คุณเพิ่งใช้ไปแค่ตัวเดียว ใจเย็นๆครับถ้าเกิดครึ่งทางแล้วคุณใช้ตัวเดียวหมายความว่าอีกครึ่งทางที่เหลือคุณก็มีสิทธิ์ได้อีก2ตัวนะ
ใช่ถูกต้องครับ
และนี่คือดวงตาคู่ที่5ครับ
โอ้โห
ว้าว
ไหนบอกจะสะบัดดูนิดเดียวไงนี่สะบัดมาจ้องใหญ่เลย
ทำไมหลังหงายอย่างนี้เลยล่ะ
เราก็ดูว่าแบบจะแค่สะบัดมาดูแล้วกลับมาแล้วนึก
อ๋อ
นั่นแน่ เดินไปถึงนู่นแล้วร้องอ๋อแล้ว
อ่ะ ขอทราบชื่อจากพี่ชินหน่อยครับ
แล้วว่าคือพี่อ้อม
มาอ้อมอีกแล้ว
อ้อมไหน
อ้อมสุนิ
อ้อมสุนิสาด้วยนี่
ผมเห็นตาปุ๊บผมนึกใครไหม
คุณคิดว่าใครครับคุณฮอนด้า
ใครครับ
แต้วณฐพรเจ้าแม่นา
คุณบ้าหรือเปล่าครับ
แต้วณฐพร
คุณเอาส่วนไหนของตานี้ มามองเป็นคุณแต้วครับ
เหลือ30วินาทีแล้วครับเอาแล้วเวลาใกล้จะหมดแล้ว
พี่ได้คนเดียวเลยเหรอ
มีชื่อแต้วมาชื่อหนึ่งมีชื่ออ้อมสุนิสามาชื่อเดียวตอนนี้มี 2ชื่อแล้ว
ผมว่าแต้วอะตาใกล้กันกว่านี้ป่ะ
อ๋อเหรอ
ตาจะไม่ห่างขนาดนี้ใช่ไหม
ของพี่อ้อมสุริสาหรืออ้อมพิยดาตกลง
อ๋อพิยดาอ๋อพิยดา
อ้อมพิยดา
อ๋ออ้อมพิยดา
อ๋อพี่อ้อมสุดนี้ไม่น่าจะ วาดตาสวยขนาดนี้
อ้อมพิยดา
เก้าสุภัตตา
ไปอีกเนี่ย
หมดเวลาแล้วครับ กลับเข้ามาประจำที่ก่อนเลยนะฮะตอนนี้คุณใช้120วินาทีหมดเกลี้ยงไปแล้วคุณจะต้องตัดสินใจและบอกผมแล้วว่าคุณจะตอบไหมในสิ่งที่คุณนึกอยู่หรือ คุณจะใช้ตัวช่วย
ไม่อยากจบตอนนี้
โอเคได้อย่างน้อยคุณผู้ชมได้ดูเราต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับอ้าว
งั้นเราเต้นยืดเยื้อไปก่อนบ๊อบ
ตกลงว่า
เดี๋ยว
เฮ้ย
พอแล้ว เอาใช้ ลูกพี่ช่วยครับผม
พี่ป๋อง
ครับ
ขอ2ชื่อนะฮะ
ได้ครับ
เชิญพี่ป๋องเอามาสแกนด้วยครับผม พี่ป๋อง
ครับ
ขอชื่อแรกดังๆให้เขาฟังหน่อยสิครับว่าได้ชื่อใครมาครับ
ชื่อแรกคือแมทพิรณีครับ
แมทพีรณีคือชื่อแรกที่พี่กระป๋องบอกมานะครับดูสิครับว่า ตาคู่นี้ที่ดูอยู่ใช่ น้องแมทพีรณีหรือไม่ใช่ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะฟังอีกชื่อหนึ่งนี่คือชื่อที่สองที่ได้มาคือ
อ้อมพิยดาครับ
อ้อมพิยดาเอาละครับ
เขาเอามาอำเธอ
<laughs>
ฉันดูออกเลย
ตอนนี้
ขอประทานโทษระหว่างสองชื่อนี้ มองยังไงเป็น แมทฮะ
ก็อยากอินกระแสเขาจะออก
คือถ้าสมมุติไม่มีชื่ออะไรมาให้เราเลย
ปึ๊บ
เราอาจจะผิดได้แต่ถ้าสองชื่อนี้ยังจะมองเป็นแมทอีกหรือ
มีอ้อมพิยดาและแมทพิรณี
อ่ะ
เอาแล้ว
มั่นใจครับ
มีชื่อหนึ่งที่คุณนึกถึงด้วยนะฮะ
มั่นใจเลยครับคราวนี้มั่นใจเลยเพราะว่าถ้ามี
อันนี้มั่นใจเลย
choice แค่2 choice นี้ผมมั่นใจเลยว่าคือพี่อ้อมพิยดาแน่นอนครับ
นี่เขามั่นใจแล้วนะพี่ป๋องเพราะฉะนั้นตอบเลยนะฮะ
โหดมากอ่ะ
สายตาเขาชอบสายตาเขาเป็นคนสวยมาก
ขอเสียงดังๆฟังชัดตอบยัดใส่กล้องตัวนี้เลยครับว่า ตาคู่นี้คือ
พี่อ้อมพิยดาครับ
ตอบแล้วว่าเป็นคุณอ้อมพิยดาฮอนด้าดูไม่เห็นด้วยเลย
ปล่อยเข้าไปเถอะครับคนนี้
โทษนะจ๊ะ
<laughs> อย่าไปสนใจเขา
เกมนี้
อย่าไปสนใจเขาใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับเวลานี้อย่าเพิ่งสนใจ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นคุณอ้อม
ผมชอบ หน้าพี่อ้อมมากรู้สึกเป็นคนที่สวยมากแล้วก็สายตาคู่นี้เนี่ยยากมากที่จะเป็นคนอื่นแต่ด้วยรายการทำให้มันตื่นเต้นมากๆแล้วด้วยอีนี่ปั่นหัวตลอดเวลา
ครับ มันก็เลยวอกแวก
ก็เลยวอกแวกแต่ว่ามองแบบนี้แล้วยิ่งสองชื่อนี้ยิ่งมั่นใจเลยครับว่าต้องเป็นพี่อ้อมเท่านั้น
มาดูกันเลยครับว่าใช่คุณอ้อมพิยดาหรือไม่ใช่ครับ และตาคู่นี้คือ อ้อมเบียดา โอ้โห ตอนนี้ก็สะสมขยับขึ้นมาเป็น 10,000 แล้วนะครับกับดวงตาคู่ที่5ของเรา เป็นไงนู่นโอ้โห
ดีมากไอ้น้องดีมาก
สโลเลยสำหรับฮอนด้าเรา
ครับผม
ผมจำพี่อ้อมได้เฉพาะปากจริง
เพราะเขาเป็นคนปาก
ถ้ารอบเราเปิดปากปุ๊บ
เดี๋ยวรายการชื่อ The Eye ไม่ใช่ The Mouth
ใช่
ใช้ช้อยเปิดปากไปแล้วไงเบนพรชีอ่ะเปิดมาจำไม่ได้ด้วย
หนักกว่าเดิม
ก็บอกแล้วให้ดูตาอย่าไปดูปากดูนู่นดูนี่เราหลอก
ครับขอบคุณมากครับ
ชินเก่งมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
เสียตัวช่วยไป2ตัวช่วยนะฮะครึ่งทางพอดีเลย พร้อมที่จะไปต่อยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะกับดวงตาคู่ที่6ตอนนี้ทั้งสองท่านสะสมไปแล้ว 10,000 บาทกำลังจะขยับขึ้นเป็น 15,000 บาท ถ้าทายดวงตาคู่ที่6ของเราถูก และนี่คือดวงตาคู่ที่6ครับ
ผงปรุงรสฟ้าไทย โยเกิร์ตริชเชส ปวดหัวเป็นไข้ใช้บาคามอลตัวยาพาราเซตามอลเม็ดสีเหลืองอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พร้อมนะฮะกับดวงตาคู่ที่6ตอนนี้ทั้งสองท่านสะสมไปแล้ว 10,000 บาทกำลังจะขยับขึ้นเป็น 15,000 บาท ถ้าทายดวงตาคู่ที่6ของเราถูก และนี่คือดวงตาคู่ที่6ครับ
แรงมากอ๋อ
นี่ dolly eye ไม่เท่ากันด้วย
ที่เป็น
ผู้จัด
เอาเลยสิ
ที่เป็นผู้จัด
นี่คุณดู dolly eye สองข้างไม่เท่ากันด้วย
ไก่
ไม่ใช่
วรายุทธ
ที่เป็นตลก
ไก่วรายุทธด้วย <laughs> ถุย
ที่ตลกอ่ะที่เป็นตลกอ่ะชื่ออะไรนะ พี่อ้อ อ้อ อ้อปะวะ
พี่อ้อ
ใช่ปะ
จากครัวคุณต่อย
ใช่ไหมพี่อ้ออ่ะ
ขอชื่อพิธีกรรายการครัวคุณต่อยหนะครับ
แน่นอนที่สุดมีคุณต่อยไตรภพ
ใช่ครับมีคุณต่อยไตรภพแล้วก็คุณอ้อครับ
อ้อ
แล้วก็คุณนวัดครับ
นวัด
แล้วก็โกติครับ
แล้วก็คุณโกติสี่ท่าน
พี่ผมว่าแก่ไปปะถ้าจะเป็นพี่อ้ออะ
คุณอ้อที่อยู่ในรายการครัวคุณต่อยคุณอ้อกิรตินะฮะ
ชื่ออ้อกิรติ
ครับ เอาละต้องดูดีๆนะแว่นแบบนี้หรือเปล่า
ใช่พี่ออสใส่แว่นแบบนี้
ถุงใต้ตาจะใช่แบบนี้ไหม
พี่ออสใส่แว่นแบบนี้แต่พอถอยออกมาแล้วอ่ะดูโตกว่าที่เราพูดไป
ดูลายผมเนี่ยพี่ออฟเขาจะเซ็ตผมขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้มันน่าจะเกรียนกว่านี้ไหม
เหลือ30วินาทีครับ
เนี่ยแล้วยิ้มอ่ะ
ใช่เขายิ้มเบาๆอยู่เขายิ้มแบบกรุ้มกริ่ม
ใช่
แบบรู้ว่าตอบไม่ได้แน่ๆ
<laughs>
แบบนี้
ยิ้มแบบอะไรจ๊ะมองอะไรจ๊ะมองตาฉันเดาไม่ถูกหรอกจ๊ะ
หมดเวลาแล้วครับคราวนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวที่เหลือ ก็คือวิดีโอคอลหรือคุณมั่นใจในคำตอบที่คุณคิดแล้ว แล้วคุณจะตอบเลย
ผมตอบเลยครับ
ตอบเลยนะฮะ
ผมตอบเลยครับ
ว่าตาคู่นี้คือ
พี่ออสเกียรติครับ
แล
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณอ๊อ
ว
กีรติ
โอ้ข้อนี้ชินวุฒต้องรับผิดชอบไปเต็มๆเลยนะครับ
รับผิดชอบเลยแหละครับ
ครับ เรามาดูเฉลยกันก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะไปวิจารณ์ตาครู่นี้นะฮะ ใช่คุณอ๊อกีรติหรือไม่ใช่ครับ
พี่ชิน
มาแล้วอ๊อกีรติอ๊อกีรติ เขาคืออ๊อกีรติจริงๆ โอ้โห โย่ นี่ นี่ โอ้โห แหมน้องชินแบบสะใจมากไม่แล้วตอนที่คุณชินบอกว่าคิดว่าเป็นคุณอ๊อแต่พอถอยไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันน่าจะโตกว่าเป็นนึกถึงใคร
ได้ ได้
ผมนึกถึงแบบอาจจะเป็น รุ่นใหญ่นักร้อง
ไปกว่านี้
หรือว่านักแสดงรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพราะว่า พออยู่ใกล้ๆอ่ะคือ
ครับ
สายตาค่อนข้างที่จะเป็นพี่ออสเลยแหละแต่พอถอยออกไปนิดนึง ริ้วรอยมันอาจจะดูใหญ่ขึ้น
พอมาเห็นมาเห็นนู่นเห็นนี่แล้ว
อะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเอ๊ะใช่ป่ะแต่พอคิดไปคิดมา ไม่น่าจะพลาดครับสายตาคู่นี้กับแว่นทรงแว่นแบบนี้ที่แกจะชอบใส่ใช่ครับ
น่าจะเป็นคุณอ๊อ เอาละโอ้โหนี่ดูผ่านไปแล้วนะฮะ6ดวงตาเงินสะสมตอนนี้ 15,000 บาทแล้วกำลังจะขยับขึ้นไปที่ 20,000 แล้วนะครับในดวงตาคู่ที่ 7 แล้วนี่คือดวงตาคู่ที่ 7 ครับ
โอ้ยง่าย
โอ้ย
ง่ายมาก
เฮ้ย
อย่างนั้นเราไม่ให้ตอบเลยเดี๋ยวกลับมาตอบพรุ่งนี้
ตอบได้เลย เอ้าทำไม
เฮ้ย
ถ้าบอกว่าง่ายหมดเวลาแล้ว
อ่ะ โอ้พี่
หมดเวลาอีกแล้ว
อ่ะ
ต้องต่ออีกวันหนึ่ง
เฮ้ย
พี่ทำอย่างนี้กับผมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ยอมปิดรายการกับเราอ่ะพี่ป๋อง
เฮ้ย
ผมไม่ได้นะครับ
ปล่อยให้เขาคุ้มคลั่งไป
โอ้โห
เชื่อดิพี่จอน
ฮะ
ถ้าปิดรายการแล้วเปิดวันใหม่ปุ๊บเชื่อป่ะ
อาจ
ลืม
จะเบลอ
ใช่ลืมจำไม่ได้
อาจจะลืมเนี่ยไหนกลับไปดูดิเฮ้ยหายไปแล้วด้วย
โอ้โห
เห็นป่ะ หายไปแล้วด้วยพรุ่งนี้ค่อยกลับมาดูใหม่ เอาละครับและสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนจะจากกันไปนะฮะนี่คือดวงตาสุดท้ายดวงตาของท่านผู้ชมทางบ้านลองไปดูเลยนะครับว่าตานี้เป็นตาของใครเพื่อที่จะชิงผลิตภัณฑ์จาก
ใจร้ายมากเลย
J Hair Serum เชิญครับ
เอาละครับ ใครที่กำลังชมรายการเราอยู่ เพียงแค่ยกโทรศัพท์ของท่านขึ้นมา ถ่ายรูปดวงตาคู่นี้ และเข้ามาโพสต์คำตอบได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ The Eye หลังจากรายการจบลง และผู้โชคดี 10 ท่าน จะได้รับผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะจาก J Hair Serum ส่งถึงบ้านท่านไปเลยครับ
เอาละครับถ้าเกิดใครทราบคำตอบนะฮะสำหรับดวงตาเมื่อสักครู่นี้รีบตอบกันเข้ามาเลยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับพรุ่งนี้ 5:30 นกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ พี่ใจร้ายอ่ะ